สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกท่านนะคะ ตอนนี้ก็อยู่กับร้านมาวินเชียงกงนะคะ อ่าวันนี้เราจะพามาดูรถ อ่าคันนี้นะคะ คัน ks นะคะ
มาพวกนี้
รถโดยสาร ร้อยเอ็ดหนองคูโคกนะคะ อ่าช่างกำลัง กำลังจะเอา อ่าตัวนี้ออก เห็นรถโดยสาร
สิบสี่คือสิบเจ็ดว่าสิบเจ็ด
คันนี้แล้วคือคิดถึงสมัยเก่า
เจ็ดเลย
ตอนนี้เราก็ กำลังจะเอา หลังคาโดยสารนะคะ ออก เพื่อจะได้ เอารถ ks คันนี้ไปส่งลูกค้าที่ อำเภอ อะไรอ่ะ ลานกระบือจังหวัด กำแพงเพชรนะคะ ลูกค้าโอนตังมามัดจำแล้ว สองหมื่นบาท ลูกค้าไม่เอาหลังคานะคะแล้วก็
ว่ากันไปส่งคนได้บ่
เออเอารถสไลด์
สไลด์
อืม
เอาไปยกรถอีกคันนึงมาอีกบ่
เอา เออ
นี่จังได
จะเอาเออเสียเอาเสียเอารถขึ้นรถสไลด์ไป
เออ
แล้วก็ไปเอารถอยู่อ่ะ ใส่ละ
โอ้รถสไลด์ก็สองต่อเลย
เออไปเอาไปแล้วก็ไปเอามาแล้วเดินไป
เพิ่งไปส่งเพิ่งไปเอา
เอาอืม เทิมจังหวะพอดี
รถตู้รถบัสหน่อยบ่คนไปใส่มัน
รถบัสแปดเมตร กอง กองเราก็จะให้ลูกค้าไปแล้วก็ลำโพง ลำโพงจะให้ลูกค้าไป ตัด ตัดมันต้องตัดออกตรงไหน เอาเล็กฉากเล็กฉากต้องเอาไว้
นี่ ตัดออกคืน นี่ตัดออกคืนมันเป็นอะไรนี่มันกระบะตัดออกคืน
เออ เล็กนี่ขันตัวนี้ออก
คันออกก็ได้นี่คันออกก็ได้นี่
เล็กฉากนี่ต้องเอาไว้ให้ลูกค้า เล็กฉากเอาไว้เล็กฉากต้องติดไปกับกระบะ แล้วก็เราจะมีแถมฝาท้ายไปให้ลูกค้าพอดีนะคะ
เด้
มันเป็นในของนอกเลย
ลูกค้า บอกว่าเออถ้ามีก็
เอ็ดเด้
เอาติดขึ้นไปให้หน่อย
มันไม่นัดเหล็ก
ไม่เลด
ก็พอดีพอดีมีพอดี
ไม่ ผมว่ากูจับไว้ก็ได้
มีอันนึงแต่ไม่สวยแล้วค่ะแต่ว่าเราก็เลยแถมให้ค่ะไปโอ้
นั่นละ เฮ็ดหยังก็ซัวคักไอ้พวก
อืม
มึงเฮ็ดคักเลย จับหยังก็พ่อ
อืมจับไว้
น่ะเอ้า จับแล้ว
ช่างกำลังขันออก รถสไลด์จะเป็นรถสไลด์สิบล้อเดี๋ยวจะพาไปดูบรรยากาศช่วงที่ อ่าเรา
อันนี้ก็เป็นโต๊ะบ่นี่คือจังได๋
เอาขึ้นรถสไลด์ด้วยนะคะ
เขาเขามันเป็นโต๊ะบ่ คือบ่เป็นวะ เขาเขาสิเงือกไว้
หมุนออกได้หมุน
นั่ง
เออแมน
มันคือบ่เงือกมาเขาออก
วิ่งรถสองแถวบ่
เพิ่นเพิ่นเพิ่นออกเพิ่นออกเออรถสองแถวปกติเพิ่นสินะเฮานะสิ
ออกไปเลย
เออแม่น
นั่งนี่เนาะไผจีเนาะ
สองฟังสองฟัง
เออ
มานั่งกับยืน
สองฟังเลย
มันล้นก็มานั่งข้างนอก
มานั่งกับยืน
คือเห็นบรรยากาศสมัยแตะกอน สมัยเก่า อ๋อ จะเคยนั่งโดยสารบ่พะยกี
เอาไปเล่นโดยสารน้องครูนะเสียกจังหยังวะ ไกล ว่าเอาเอาแล่นโดยสารพนักงานไว้ตัดรถร้านบักเก๋งเนี่ยร้านนั่นยังไม่เข้าต้อง
แล้วมาสอบไปยืนหากันที่ม่วน
เออยืนทากันผู้ใดจะออกมาต้องทาอยู่หุ่น
แบตเตอรี่ก็สองลูกเราก็ให้ไปนะคะ
ค่ารถเก็บมือละ สิบบาท
สิบบาทถ้าบาทว่ากันไปธนาคารน้ำมันลงไป
คันนี้ก็รีวิวไปแล้ว
เดือนละถูกกันเดือนเลยบ่มากกะยาเจ้าสิขี่มอไซค์มากกะยาเจ้าต้องเสีย
เออเดี๋ยวอาจารย์เอ้ย
พอเก๋งก็ลูกค้าก็จะเห็นแล้วนะคะ
ก็เราให้ที่มาทานที่มากันที่
เนี่ย
ปลอดภัยดูปลอดภัยดูงานดูวัน
เก๋งก็มี สีแตกตรงนี้
เก็บเงินไว้ที่รถ
ทะเบียนก็ไม่ขาดนะคะแต่ว่าเราแจ้งเจ็ดเก้าไว้ให้แล้ว เดี๋ยวค่อยมาดูบรรยากาศช่วงที่เราเอารถสไลด์ ขึ้นนะคะ
เสียงเสียงโอ้โห
เอา
กันนั่น
กระดกไปขึ้นถึงบ่ กระดกไปขึ้นอีก ขึ้นขึ้นขึ้นเลย เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเออขึ้นขึ้น พอทอ แล้วมันพอถึง กระดกไปขึ้นอีกได้วะ กระดกไปขึ้นอีก
เฮ้ย
ขึ้นไหมแบบนี้ขึ้นขึ้นขึ้น เดี๋ยวเดี๋ยว
เดี๋ยว
ฮะ เด็กที่ใส่กูออกหมดน่ะ กูออกหมดแล้ว หมดไปเดี๋ยวมันพร้อมเด้อเดี๋ยวมัน
เออ งั้นงั้นงั้นเออเออ
ยกขึ้นเลยยกขึ้นเลย
งัดหนาขึ้นงัดหนาขึ้นยังไง
ยกเลยยกเลย
เอองัดหนาขึ้น
เออ
เฮ้ย ไปจิ๊บเลยวัน
ถอยถอยถอย
เดี๋ยวไปไป ไปไปไป
โหนเลยไอ้กี่โหนเลย
ดับไฟเราโอนเลยดับไฟเราโอนเลย
เดี๋ยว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  เดี๋ยวเดี๋ยว โอ้ มัน
ปันมาปันมุนเลย
คือโอนคือ
เอาเอาออกนายนายลิฟลิฟ ลิฟ โอ้ยนั่นเคลียร์ทางออกเลยลูก คันนี้เราจะเอารถสไลด์ไปนะคะ เพราะว่าเรากลัวรถช้ำเราไม่กล้ายกนะคะ อันนี้จะเป็นสไลด์สิบล้อ <laughs> ไปแล้วลูกค้าที่เอาไปใช้งานก็ขอให้ขับขี่ปลอดภัยเฮงๆรวยๆนะคะ